But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ครับสวัสดีครับผมช่างเปิ้ล Direkbarber ครับวันนี้ก็จะมาตัดผมทรงแล้วแต่ช่างนะครับแต่ช่างก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มด้วยเบอร์สองนะครับ ไถเปิดขึ้นไปนะครับ อ่าไถเผินขึ้นไปนะครับใช้หวี ใช้หวีตักขวางกันนะครับแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนสวนขึ้นไปนะครับเพื่อจะได้ไม่มีรอยเดนะครับ อ่านะครับนี่คือการตั้งทรงก่อนนะครับของช่างเปิ้ลนะครับ
TikTok ยังไม่เกิดเพราะมึงเลยเนี่ย ไม่งั้นจะไม่เกิดทุกวันเนี้ย
ไถเผินขึ้นไปครับ
พูดถึงมันดังใน TikTok มันก็แบบอันนั้นเหมือนกันใช่มันก็ติดตามชื่อเราไงพอดูเออ
มันมา YouTube นะบิว พี่ พี่ไปกดดูว่าเงินมันมาจากไหนคนมาดูอะมาจากนอกนอก YouTube นะก็คือมาจาก
ใช่
TikTok อะตามมาจาก TikTok มาดูอะ
อืม ขี้โม้ว่ะ
ใช่ส่วนมากมันจะตามมันก็
มันขี้โม้ว่ะขี้โม้ทั้งคู่เลย
พวกนั้นแหละ ถ้าเราลง TikTok อะไรหามันก็ตามมาใน
<laughs> ขี้โม้หาย
อืม
YouTube อยู่ดี
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่างเปิ้ล Direkbarber ครับ
นะ
มาฝั่งขวาครับก็เหมือนกันครับ ใช้เบอร์สองไถไปเลยครับ ชื่อทรงช่างเปิ้ลก็ยังไม่ตั้งนะครับ ตัดตัดไปครับโผล่ทรงไหนก็ทรงนั้นแล้วครับ ลูกค้าบอกแล้วแต่ช่างครับช่างก็ไม่รู้จะตัดทรงอะไรแล้วนะครับ ไถเผินขึ้นไปเลยครับนะครับ จะเหมือนเหมือนเหมือนเหลือเหลือเหมือนทรงหงอนไก่เห็นไหมข้างหลังครับเท่ไว้งั้นนะครับ <laughs> อ่านี่ครับ ใช้หวี กดลงมานะครับเพื่อจะเก็บปลายผม สะบัดข้อมือดีจังนะช่างดิเลก วันนี้มีถุงมือด้วยครับถุงมือดำพัฒนาครับเดี๋ยวนี้พัฒนา ครับอยู่ในช่วงโควิดเนาะเราก็ป้องกันตัวเราลูกค้าครับ ลูกค้าทุกคนก็ต้องใส่แมสมานะครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าร้านทุกท่าน นะครับมาใช้หวีครับ ที่เราตัดเมื่อกี้แล้วมันเหลือขอบนะครับเราก็ใช้หวีตักขึ้นมา แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนเก็บส่วนล้นนะครับส่วนที่ล้นออกจากปลายหวีนะครับ
แล้วใน TikTok เขาเรียกมึงฟิล์มคุงนะเว้ย
อะไรนะ
ฟิล์มคุงรู้จักปะ
อืม
มึงเข้าไปดูใน YouTube ดิฟิล์มคุง มึงเหมือนแบบไอ้นั้นอะยูทูบเบอร์อะ มีการบอกเหมือนครับเหมือนว่างั้นอะ
นะครับนี่ครับเราจะไล่ไปนะครับจุดทุยนะครับเห็นไหมครับ
ไอ้อ้วนๆนะนะ
จะมีส่วนล้นเหลี่ยมๆ
คนจีนนะ
แคสเอไทยเนี่ย
มานะครับ คนจะพากคุยอะไรกันอยู่ข้างในนะฮะ <laughs> นะครับเราก็ใช้หวีปาดไปนะครับปาดส่วนที่ล้นออกมานะครับ ปาดปาดเข้าไปปาดให้เรียบครับปาดปาด อ่า ครับส่วนล้นเห็นไหมครับนิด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 นะครับอย่าไปกดนะครับถ้ากดก็เสียทรงนะครับ อ่านี่ครับ เมื่อกี้เราเปิดทรงด้วยเบอร์สองนะครับอันนี้เราก็ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า มานะครับ โดยใช้น้ำตาลใส่หม้อนะครับแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับมันคนละเชื่อมนะครับ <laughs> อันนี้เชื่อมเชื่อมร้อยตัดผมนะครับ อ่าเราก็ใช้ หนึ่งจุดห้า มาเชื่อมกับเบอร์สองนะครับที่เรา ตัดไปก่อนหน้านี้นะครับตอนช่วงเปิดทรงนะครับ อาจจะพากรู้เรื่องบ้างมั่วบ้างอะไรบ้างแต่ก็ ฟังฟังไปครับ ช่างเปิ้ลก็พากพากไปครับ วิธีการสะบัดข้อของช่างเปิ้ลเห็นไหม ลักษณะการฟันที่เราไถซ้ำๆไปมันยังมีเศษผมอยู่มันจะได้ยินเสียงฟันกินผมนะครับดังแงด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 นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปถูแล้วนะครับมันจะถลอกครับ <laughs> อ่ามาถึงการช่วงการขอบนะครับ ตั้งแต่มีถุงมือดำนี่มาดดีจังเลยนะครับช่างเนี่ย นี่ครับใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับ กดขอบขอบมานะครับเพื่อการทิ้งโค้งนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ
อยู่ได้ป่ะ
เห็นไหมอ่า
อืม
สวยงามครับ
ถ่ายแอร์ทุกวัน
ก่อนเป็นนักบิดครับทิ้งโค้งบ่อย อ่านี่ครับข้างหูครับ อ่านี่ครับเกลี่ยเกลี่ยไปนะครับ ช่วงนี้ก็ใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับอย่าใช้เต็มหน้านะครับนี่ครับการขอบครับ จะค่อยกดลงไปครับชึบชึบชึบ ทีละนิดละนิดละนิดไปครับ
พี่เปิ้ลก็ไปตัดเอาใช่ไหม
อืม ถ่ายมันไม่ได้พี่ไปตัดอะ
อ่า
พูดถึงถ้าคอม
ใช้หน้าฟันปัตเตอร์เลียนดันครับแล้วก็โค้งนะครับฟับ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนขูดลงมาครับฟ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 ับ อ่าเห็นไหมครับเป็นโค้งแล้วสวยเลยข้าง
ยืดลงมาได้
อืม
หูก็เช่นเหมือนข้างซ้ายครับ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนครับนิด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 ใช้ปลายปัตเตอร์เลียนเก็บครับ
บางคนมันใช้โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอ
แต่ของพี่มันมีมาแล้วสิบเอ็ดอะ
นั่นแหละ
โอ้คนจะพากคุยเรื่อง
มีข้างในอะนะ
ไอโฟนสิบเอ็ด
ใช่
กันอยู่นั่น
ซื้อไม้ไงแบบเวลาจับถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยติด
อืม เห็นไหมพี่ไปซูมเองซูมได้
เมื่อเราตัดเมื่อกี้หนึ่งจุดห้า
เห็นหน้าไปเลย
แล้วนะครับเราก็เบอร์หนึ่งมาเก็บ ตีนผมนะครับเพื่อให้ มีเงาสวยงามนะครับสะบัดสะบัดไปนิดๆนะครับ
โอเค
อ่ามาถึงช่วงด้านบนแล้วครับ แบ่งผมเป็นสามส่วนนะครับหนึ่ง อ่า สอง สามนะครับ มันจะเป็นสามส่วนนะครับ ตอนนี้ อ่า เราก็แบ่งมาตัดช่อกลางก่อนนะครับ นี่ครับ ตัดด้วยความชำนาญนะครับ ถุงมือขาดกระจุยกระจายเลยนะครับ ช็อตนี้ <laughs> นี่ครับ ตัดระมัดระวังนะครับ ถ้าเข้าเนื้อเข้าไปนี่ไหลนะครับ เลือด เออ นะครับ ช่างเปิ้ลก็จะตัดโดยระมัดระวังนะครับ
ดำข้างล่างเหมือนยูทูบเบอร์
ข้างในเหรอ
นี่เก็บขอบครับส่วนที่ล้นนะครับ
เป็นรีวิว
ใช้กรรไกร เก็บเพื่อความมนนะครับ พอยด้านบนครับ เพื่อให้ผม
เอาหน้ามันขายนั่นใช่ไหม
มี texture มั้ง ไม่รู้นะ พักๆไปครับ เราก็พอยเข้าไปครับ พอยแทงเข้าไปครับ เป็นช่อนะครับ อันนี้คือช่อกลางนะครับ แล้วก็จะซ้ายขวาตามถนัดนะครับ อ่า ทีนี้เรามาเล็มปลายผมนะครับ มันก็ถนัด ช่างก็ถนัดแล้วแต่ช่างนะครับ นี่ครับ ช่างเปิ้ลก็จะถนัดแบบนี้นะครับ อันนี้คือทรงอะไร ถ้าใครดูมาแล้วรู้ว่าทรงก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ช่างเปิ้ลก็ตัดไปยังไม่รู้ว่าทรงอะไรเลยนะครับ
ต้องเอากันนะพี่พบพี่น้องที่เขาก็จากกันมาตั้งนานแจ๋ว
อ่านี่ครับเก็บปลายครับ
เอาเกียนด้วยใน TikTok อ่ะ
แก๋วแก๋ว ครับ ใช้ปลายกรรไกรเก็บปลายผมครับ
ทูบ็อกคืออะไรทูล็อก
ทูบ็อกแกทู
อ่า จบแล้วครับ เราก็นำ แว็กหรือปอมเมดหรืออะไรก็ได้ครับที่ช่างถนัดนะครับ ใส่มือขยี้ขยี้นะครับ แล้วก็ยีไปที่เส้นผมของลูกค้านะครับ อ่า จับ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 นะครับ
ถอยหลังมาหน่อยเดินถอยหลัง
ส่งโล่งๆครับก็
ค่อยๆเดินถอยหลังไป เดินถอยหลังมากล้องห้ามสั่น
ช่างเปิ้ลก็ประมาณว่าเปิดข้างเบอร์สองนะ ถ้าเรียกกันบ้านๆก็เปิดข้างเบอร์สอง ข้างบนก็ พอยๆหน่อยให้มีวอลลุ่มหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็ใช้ ตัวเซตผมนะครับ ตัวใดก็ได้ครับ แล้วแต่ที่ทางร้าน เพื่อนๆพี่ๆมีนะครับ ก็เซตไป นี่ครับ ไม่ต้องเนียบมากนะครับ ทรงนี้ ด้วยเส้นผมที่ตรงและเดชี้นะครับ ปราบเซียนครับ ทรงนี้ อ่า งามเลยครับ เสร็จแล้วครับผม สำหรับช่างเปิ้ลวันนี้ สวัสดีครับ เอ้า มันไปแทรกกลางได้วะนะ